ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกข่าวดีสำหรับผู้เล่น World of Tanks Blitz ใน Steam นะครับ ตอนนี้ Steam เขาได้แจก DLC ตัวหนึ่งคือ Space Pack นะครับไอตัวที่ผมกดเข้าไปเนี่ยครับ Space Pack ตอนนี้เขาแจกฟรีแจกฟรีถึงวันที่ 19 เดือนนี้นะครับ ตอนเที่ยงคืน ถ้าใครรับหลังเที่ยงคืนแล้วก็ต้องซื้อราคา 379 บาทนะครับ ซึ่ง DLC ตัวนี้จะได้เป็นรถถังนักสะสม DW2 ในลายพรางเคลื่อนไหวความงามของโอกาส 168 ชั่วโมง โลกของบัญชีเป็นบัญชีพิเศษแล้วก็ ตัวเร่งประสบการณ์ ตัวเร่งเงิน ตัวเร่งทองคูณ5ตัวเร่งประสบการณ์คูณ5แถมด้วยเงินจำนวนมหาศาล อันนี้ชุดสินค้าประกอบด้วย รถถังนักสะสม DW2 ระดับ IV Tier 4ของเยอรมนี แล้วก็ความช่องเก็บในโรงรถ ใบประกาศนียบัตรสำหรับลายพรางมหากาพย์ผู้รุกรานสำหรับ IV ถึง VI Tier 4ถึง tier 6แล้วก็ได้เงิน 250,000 เหรียญ 7 วันบัญชีพิเศษ แล้วก็ 10 ตัวเร่งทองหายาก 25 ตัวเร่งค่าประสบการณ์มหากาพย์ 25 ตัวเร่งเงินมหากาพย์ 25 ตัวเร่งประสบการณ์อิสระมหากาพย์ 25 ตัวเร่งประสบการณ์รบมหากาพย์ 5 ประกาศนียบัตรประสบการณ์คูณ 5 แล้วก็รูปแทนมหากาพย์รัตติกาลพรานรัตติกาล ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาบอกเรื่องราวดีๆสำหรับผู้เล่น World of Tanks Blitz บน Steam แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ